สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมก๊อฟนะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับผมที่อยากจะมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะครับผมเป็นรถ SUV ขับเคลื่อน4ล้อที่มีความสปอร์ตมีความ luxury นะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมคันนี้เลย BMW X3 นะครับเป็นรุ่น xDrive 20D นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น M Sport นะครับผมคือรุ่นท็อปสุดเลยนะและที่สำคัญเนี่ยคันนี้เป็นรถประกอบในประเทศคือ CKD นะครับผมปีโมเดล 2019 นะครับสภาพสวยมากนะเป็นโมเดลใหม่ G01 นะครับผมก็จะได้เรื่องของกลิ่นอายความสดใหม่นะครับผมเรื่องดีไซน์ภายในที่ดูแบบสดใหม่นะครับผมหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอล 100% นะฮะมันดูเท่มากๆเลยนะครับผมตัวรถปี 19 นะครับผมระยะทางที่ใช้ไปคันนี้ 75,000 กิโลนะครับผมก็ ถือว่าก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะผมใช้งานทั่วไปนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลก็ประหยัดน้ำมันก็ต้องใช้แบบประมาณนี้แหละอยู่แล้วนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยคือ BSI ของเขายังเหลืออยู่นะผมจนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะครับผมก็เหลืออีกประมาณปีกว่าๆนะผมหรือว่าระยะทางเนี่ยถึง 120,000 กิโลนะครับคันนี้ก็ใช้งานได้อย่างแบบสบายใจหายห่วงนะผมใช้งานไปแบบยาวๆนะผม1ปีกว่าก็คุ้มๆนะครับผมแล้วก็ราคานะครับผมตอนนี้เนี่ยคันด้านหลังผมเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาทเท่านั้นเองซึ่งถือว่าราคาน่าสนใจมากนะครับราคานี้เนี่ยถ้าไปดูตามเว็บไซต์ขายรถทั่วไปนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำนะค่อนข้างจะต่ำเพราะว่าที่ผมเห็นมาเนี่ย ถ้าเป็นปีนี้ก็จะขายอยู่ประมาณ1.9 ล้าน 1.9 ล้านต้นๆนะครับผมแต่ผมขายเพียงแค่ 1,899,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่ลองมาดูคันนี้ก่อนรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่เสียเวลามาดูแน่นอนนะครับผมอ่ะและเพื่อไม่เสียเวลาเราตามไปชมสภาพโดยรวมกันเลยดีกว่าว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมจะได้ดูเป็นข้อมูลเป็น reference นะครับผมในการตัดสินใจนะครับผมตามเลยครับ เรามาดูดีกว่านี่ X3 นะผมคันนี้เพิ่งมาจอดแบบ หมาดๆนะครับผมฝากระโปรงยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะคันนี้เพิ่งมาจอดแบบสดๆร้อนๆเลยแล้วก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับผมนะเรามาดูสภาพโดยรวมนะครับผมของเจ้า X3 xDrive 20D M Sport นะครับผมคันนี้ก็เป็นตัวที่ประกอบในประเทศแล้วนะครับผมตัวที่ประกอบในประเทศไทยเนี่ยก็คือ จะโดนตัดออปชั่นบางอย่างแล้วก็ได้ออปชั่นบางอย่างเพิ่มเข้าไปนะครับผมคือข้อดีเนี่ยก็คือตอนซื้อป้ายแดงมันจะถูกลงมาอยู่ที่ประมาณ 140,000 บาทจากตัวที่นำเข้าเนาะแต่ว่าออปชั่นที่ได้มาก็จะไม่ได้เทียบเท่ากับตัวที่นำเข้านะครับผมบอกให้ฟังเลยละกันสิ่งที่หายไปมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือไฟหน้า Adaptive LED นะครับคันนี้จะไม่มีคันนี้จะเป็นไฟหน้า LED ธรรมดานะครับผมเป็นโคมโปรเจคเตอร์อย่างที่2คือเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับผมก็จะโดนตัดออกไปนะครับแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีม่านด้านหลังนะครับผมเพราะว่าคนไทยชอบความเป็นส่วนตัวนะครับก็จะได้ในส่วนของม่านด้านหลังเพิ่มเข้ามานะครับผมแต่ว่า ในเรื่องของฟังก์ชันที่ในรถที่ขายในยุโรปหรือว่านำเข้า CBU เนี่ยที่เขามีก็จะไม่มีนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังกันนะทีนี้เรามาดูคันนี้ คันนี้เป็นรถสูตรไทยนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็น LED ธรรมดาแบบนี้เป็นโคมลูกแก้วนะผมน่าเสียดายมากๆนะครับ BMW ไม่น่าทำกันอย่างนี้เลยนะครับผมนะแต่ก็ได้ราคาถูกลงในตอนป้ายแดงนะแต่ราคามือสองนี่ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับผมลองตัดสินใจดูนะครับลองดูเทียบกันก่อนนะผมเพราะว่าตัวที่เป็นตัวนำเข้าก็จะปีลึกลงมาหน่อยนะครับผมแล้วก็ BSI อาจจะไม่มีแล้วนะครับนี่ ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบเปิดปิดรับลมได้นะครับผมดูดีมาก นะครับนี่มีไฟ daytime นะครับมีไฟ LED ด้านล่าง park sensor รอบคันเพราะว่ามาพร้อมกับระบบช่วยจอดนะฮะแล้วก็ริ้วรอย คันนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นที่ กันชนหน้าฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีรอยครูด ในส่วนของกันชนหน้าด้านล่างตรงนี้นิดหน่อย นะครับเดี๋ยวทางผมจัดการเก็บริ้วรอยตรงนี้ให้นะครับผมอันนี้คือสภาพ เพิ่งเข้าแบบเพิ่งเข้าจริงๆนะครับผมแบบมาแบบร้อนๆเลยนะนี่ในส่วนของด้านข้างนะครับผมล้อก็จะเป็นลาย 5 ก้านคู่ M นะครับเป็นล้อ M แบบนี้ นี่ ลายสวยๆเลยนะครับผมตัวล้อเนี่ยขนาด 19 นิ้วนะครับผมล้อก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากนะผมบางท่านอาจจะคิดว่าล้ออาจจะเป็นแบบขนาด 20 นิ้ว 21 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเต็มซุ้มแต่ยางมันก็จะบางนะครับผมคนไทยชอบรถนุ่มๆนะรถนุ่มๆล้อขอบ 19 กับยางซีรีส์24550 นะครับก็จะมีความนุ่มนวลเพิ่มเข้ามานะผมเพราะว่าหน้ายางเขา แก้มยางเขาค่อนข้างหนานะครับผมเนี่ยแก้มยางค่อนข้างหนาก็จะทำให้การขับขี่อะไรมันก็จะนุ่มนะครับผมนะยางที่ใส่มาเนี่ยเป็นยางปี 2021 นะครับผมยางก็ไม่ได้ปีใหม่มาก นะ ก็แนะนำว่าใช้งานสักระยะสั้นๆแล้วกันนะครับผมประมาณเดือน 2 เดือนค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะเป็นของ Pirelli นะครับผมสัญลักษณ์ M ด้านข้างนะผมเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะมีตรงแก้มแล้วก็ สีดำเงาก็จะตกแต่งมาแบบนี้นะครับผมในโมเดลนี้จะมี 2 รุ่นย่อยคือ X-Line นะครับ X-Line แล้วก็รุ่น M Sport นะครับ X-Line ก็จะไม่ได้หลังคา Panoramic Glass Roof ในที่ประกอบไทยเนาะโดนตัดออปชันออกนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น M ก็จะมีแค่เครื่องเสียง Harman Kardon กับไฟ Adaptive LED ที่โดนตัดออกไป เป็นไง ด้านข้างสวยนะ คือ BM ออกแบบรถมาค่อนข้างสปอร์ตนะครับ พวกเส้นสายการเดินเส้นอะไรพวกนี้มันจะดูคมมันจะดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมนะ ด้านท้ายนี่ ด้านท้ายก็จะได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับมีในส่วนของ kick sensor ปลายท่อสแตนเลสออกคู่นะครับผมมีสัญลักษณ์ xDrive 20D นะครับบ่งบอกว่าคันนี้คือขับเคลื่อน4ล้อนะมีกล้องมองหลังนะครับผมด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์ นะฮะเป็นสปอยเลอร์แล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นสีดำเงานะครับเป็นแบบนี้ นี่คือด้านท้ายนะครับผมมีใบปัดน้ำฝนหลังนะเพราะรถแบบนี้เนี่ยโคลนด้านหลังมันจะเยอะเวลาขับลุยฝนลุยน้ำโคลนนะครับ นี่แล้วก็กันชนด้านท้ายก็จะเป็นแบบ M Aero นะครับก็จะมีการตกแต่งเป็นสีเทาแบบเงานะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันเนาะก็มีอย่างที่บอกคือมีระบบช่วยจอดนะครับ จะใส่เพิ่มเข้ามาให้ นะ ดูดีมากนะครับคือริ้วรอยมีแค่ด้านหน้านะเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็คือมีแค่ ตัวกันชนหน้าฝั่งซ้ายด้านล่างที่มันคูดนะครับด้านท้ายนี่ด้านท้ายนะผมอุปกรณ์ติดรถมาทุกอย่างครบหมดนะครับถาดรองสัมภาระซึ่งมันจะงอๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีที่บังสายตานะครับผมตรงนี้ถ้าไม่ได้ใช้ถอดเก็บได้นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบนะครับผมคือสามารถที่จะ ถอดเก็บ ตรงนี้ได้นะผมก็คือมันจะมีตัวสลักก็ดึงสลักออกแล้วก็ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ที่วางสัมภาระอะไรก็ได้เยอะนะครับผมเบาะสามารถพับได้นะ40 20 40นะครับผมก็จะมีตัวดึงตรงนี้ นะครับผมแสงมันฟุ้งหน่อยนะนี่เดี๋ยวบังให้ นี่ฮะตัวพับเบาะก็สามารถที่จะดึงเบาะดึงสลักตรงนี้แล้วก็พับเบาะได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวฮุกเอาไว้ เกี่ยวของนะครับผม นี่ด้านซ้ายด้านขวามีเอาไว้เกี่ยวกับข้าวตรงนี้นะครับผมนี่เนี่ย นะ แล้วก็มีอะไรอีก ที่ วางของด้านใน เราก็จะมีเนี่ยป้ายไฟสะท้อนแสงฉุกเฉินนะครับผมก็จะเก็บซ่อนเอาไว้นะฮะแล้วก็จะมีปลั๊กไฟตรงนี้ นี่ เอาไว้ต่อไฟนะครับผมเป็น outlet นะตรงนี้มีให้นะครับด้านล่างล่ะด้านล่างมีอะไรบ้าง ด้านล่างก็จะเป็นช่องวางของนะครับเป็นช่องวางของวางรองเท้าวางอุปกรณ์ทำความสะอาด นะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็แล้วแต่เนาะนี่แล้วก็ ตัวฟอยล์ปิดพวกสแตนเลสอะไรยังไม่ได้แกะออกนะครับก็คือไม่เคยมีการโหลดของถูไถอ่ะมันจะเป็นรอยใช่ไหม เนี่ยเขายังไม่ได้แกะพวกฟอยล์พลาสติกตัวกันรอยสแตนเลสเลยนะครับผมก็คันนี้ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยเลย นะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยริ้วรอยก็มีแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะตอนนี้นะ เนี่ยรอบคันนี่คือไม่มีเลย นะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะ ด้านซ้ายด้านขวานี่คือไม่มีรอยเบียดนะครับผมคือภาพรวมคันนี้เนี่ยเอาตอนนี้นะที่เราได้ดูกันเนี่ยก็คือมีแค่กันชนด้านหน้านะครับทีนี้เรามาดูภายในนะครับผม ในส่วนของภายในนะครับการตกแต่งก็จะเป็น M Sport Package นะครับก็จะได้พวงมาลัย3ก้านหุ้มหนัง Nappa นะครับผมแล้วก็มี Paddle Shift นะครับมีในส่วนของตัวควบคุมความเร็วนะครับ นี่พวงมาลัยมัลติรับสายโทรศัพท์นะครับผมแต่ว่าไม่มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะผมเขาไม่ได้ใส่ออปชันนี้มาให้นะ ตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามรถคันด้านหน้าควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ น่าเสียดายมากๆนะครับมาตรวัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอล 100% นะครับเป็นหน้าจอแบบนี้เลย นะครับผมนี่ก็สามารถเลือกโหมดแล้วหน้าปัดมันก็จะเปลี่ยนตามโหมดที่เราเลือกการขับขี่ได้ อย่างเลือกสปอร์ตมาตรวัดก็จะเปลี่ยนเป็นสปอร์ตเลือก eco มาตรวัดก็จะเปลี่ยนเป็น eco นะครับผมแล้วก็ในรุ่น M ก็จะได้ในส่วนของ Heads Up Display นะครับผมจะมีตัวเลขสะท้อนกระจกให้เราไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันปลอดภัยขึ้น นะครับเราอยากดูความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าไหร่หรือว่าเราใช้ระบบแผนที่นำทางนะครับผมมันก็จะมีลูกศรสะท้อนกระจกให้เราได้เห็นนะครับผมจะได้ไม่ต้องเหลือกสายตาไปดูที่เครื่องเล่นดูที่มาตรวัดอย่างนี้มันอันตรายนะครับผมทำให้สายตาเราจดจ้องอยู่กับถนนมากที่สุดนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผม นี่ไฟหน้าอัตโนมัติไฟตัดหมอกหน้าหลังนะ ก็จะมีให้นะครับตัวเบาะเนี่ยสามารถจดจำตำแหน่งได้2ท่านนะครับผมในการใช้งานเนาะเวลาคันนี้เนี่ยบางบ้านเนี่ยรถคันเดียวใช้กัน2คนนะครับก็จดจำตำแหน่งของตัวเองนะครับผมตำแหน่ง1ตำแหน่ง2เวลาขึ้นมาจะได้มานั่งปรับใหม่เสียเวลานะครับมีไฟ ambient นะครับผมไฟสร้างบรรยากาศภายในนะครับก็จะอยู่ตามขอบสแตนเลสตรงนี้นะครับตามขอบตรงนี้ก็จะมีไฟ ambient นะครับ แล้วก็แผงประตูก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับผมสวิตช์กระจกปรับนู่นนี่นั่นก็จะเป็นสแตนเลสสีเงินแบบนี้สวยนะ ดูล้ำดูดีมากนะครับผมมือจับไม่เหนียวนะครับ มือจับไม่เหนียวถือว่าดีเลย ตัวเบาะ นี่ตัวเบาะของ BM X3 รุ่น G01 นะครับก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเป็นน้ำตาลกาแฟนะครับ นี่การตัดเย็บต่างๆก็ออกแบบมาดีนะครับผมนั่งขับนั่งโดยสารด้านหน้าไม่มีปัญหาเบาะสามารถปรับ ระยะฐานรองนั่งได้นะครับ ดีมากๆเป็นแบบปรับไฟฟ้ามี lumbar support นะครับผม นี่ ก็สามารถปรับด้านหลังปรับบีบปีกด้านข้างได้นะผมค่อนข้างละเอียดเลย นะค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นระบบ iDrive นะครับ ซึ่งสามารถใช้ Gesture Control ได้ควบคุมเสียงไม่ต้องสัมผัสหน้าจอไม่ต้องควบคุม ตัว controller ใช้แค่นิ้วเนี่ยปัดแกว่งแล้วก็จะมีท่าทางให้เราได้ศึกษาว่าเวลาเราใช้งานมีท่าทางแบบไหนบ้างนะครับผมนะแล้วก็มี ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบ3โซนนะครับผมแต่ด้านหลังไม่สามารถปรับแรงลมได้นะปรับได้แค่อุณหภูมินะครับผมนะด้านหน้าก็แยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้นะฮะมี wireless charge ซึ่งสามารถชาร์จกุญแจได้นะครับกุญแจของเขาเป็น display key นะครับนี่เดี๋ยวจะกดให้ดูนะฮะ display key ก็คือเป็นกุญแจที่มีหน้าจอนะครับผมตอนนี้ผมวางชาร์จแบตอยู่เนี่ย นี่นะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับ คุณสามารถสั่งเปิด พัดลมเวลาเราจอดร้อนๆจอดตากแดดนะครับเราสามารถสั่งเปิดพัดลมให้ทำงานได้หรือว่าจะดู เชื้อเพลิงเดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า นี่ นะครับ unlock ก่อน นี่นะครับ นี่ก็จะมีฟังก์ชันอะไรให้ใช้บ้างเดี๋ยวดู นี่นะครับ ระยะทางเอาไว้ดูว่ารถเราเนี่ยเชื้อเพลิงเหลือเท่าไหร่นะครับผมก่อนที่เราจะมาขึ้นรถ นะครับนี่แล้วก็สถานะตัวรถนะครับผมไฟส่องสว่าง นะฮะสั่งล็อกรถสั่งเปิดกระจก สั่งได้นะครับผม แล้วที่ผมชอบคืออันนี้สั่งเปิดพัดลม นะให้ active เลยกด start ปั๊บเดี๋ยวให้ดูนะ แอร์จะทำงานนะครับ แต่ว่า ออกมาแค่ลมนะครับผมลองแล้วก็จะมีแค่ลม เนี่ยลมออกมานะครับผม ก็จะมีลมออกมานะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์พัดลมก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือทำงานอยู่นะผมหรือว่าจะสั่งหยุดการทำงานก็กด stop ได้นะครับแล้วเมื่อเราขึ้นมาที่รถแล้ว สมมุติว่าเราเปิดพัดลมระบายอากาศแล้วใช่ไหมมันร้อนใช่ไหมเราขึ้นมาที่รถเนี่ยเราก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท รถก็จะสตาร์ททำงานขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องปรับอากาศก็จะทำงานตลอดต่อเนื่องนะครับผมไม่ได้ดับนะครับผม นะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ มีในส่วนของฟังก์ชันของเครื่องเล่นเนี่ยก็จะมีระบบแผนที่นำทางนะตรวจเช็คสถานะตัวรถ นะผมดูประวัติการเข้าศูนย์ของรถได้นะครับเนี่ยก็จะมีตัว ที่ผมเคยบอกว่า Service Requirement นี่นะเราสามารถที่มาดู Service History ได้ว่ารถคันนี้เนี่ยเคยเข้าศูนย์ไปในระยะทางเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เข้าไปทำอะไร นะครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นแค่ไกด์คร่าวๆนะผมที่ตัวรถมันสามารถแจ้งให้เราทราบได้อย่างตอนนี้ที่ผมเข้ามาดูเนี่ยก็คือเข้าศูนย์ล่าสุดคือ20 เดือน 12 ปี 2023 ก็คือปีที่แล้ว เมื่อเดือน 12 ก็ผ่านมาแค่ 1 เดือนนะครับผมผ่านมาแค่ 1 เดือนหลังจากเข้าศูนย์แล้วก็วิ่งเพิ่มมา 3,000 โลนะครับเพราะว่าเข้าศูนย์ล่าสุดคือ 72,760 นะฮะตอนนี้มัน 75,000 นะครับผมเข้าไปดูอะไรดูนี่ฮะเขาแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง service ธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรที่แบบ เยอะแยะมากนะครับเนี่ยมีเปลี่ยน micro filter นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ service เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ service อะไรใหญ่ เนาะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีเด็ดของเขาก็คือหลังคา panoramic glass roof ตรงนี้นะฮะเป็นหลังคากระจกนะครับผมซึ่งเราสามารถกดสั่งงานจากสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับมันจะมีม่านบังแดดอีกอันนึงนะครับผมซึ่งผมเปิดไปแล้วแหละแล้วก็เปิดอีกทีก็คือการเปิดกระจกตรงนี้ แสงมันฟุ้งมากเลย นะก็คือเป็นการเปิดกระจกเราก็สามารถที่จะเอามือออกไปได้นะครับแต่ถ้ามันร้อนเราก็กด นะฮะปิด นะครับผม คือกระจกของเขาเนี่ยก็จะมีการเคลือบสารกัน UV แล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับฟิล์มค่อนข้างมืดนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณ 90% นะ ฟิล์มค่อนข้างมืดเลยแล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็นการปิดม่านซึ่งม่านบังแดดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบาง นะครับแต่ว่ามันไม่ร้อน วัสดุเดียวกับการหุ้มไอเนี่ยวัสดุเดียวกันนะครับผมเห็นไหมมันเป็นวัสดุเดียวกันแต่มันบางเนี่ยผมจิ้มให้ดูเห็นปะ มันบางมันคือม่านแต่ว่าม่านทึบกว่าของเบนซ์ของเบนซ์จะบางแล้วก็โปร่งใช่ไหมไอเนี้ยมันบางแต่มันทึบนะครับก็ทำให้การกันความร้อนก็กันได้ในระดับหนึ่งนะครับผมมันก็ยังมีไอร้อนที่แผ่ลงมาอยู่นะ นะก็อันนี้ก็บอกให้ฟังนะครับผมบอกให้ฟังแต่มันก็ดูเท่ดีนะแต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าแอร์ค่อนข้างเย็นไวแอร์ BM รุ่นใหม่ๆเย็นไวนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะอ่ะแล้วก็ออปชันที่เขาติดรถมาก็จะมีนี่นะฮะกล้องบันทึกเหตุการณ์เป็นเมนูภาษาไทยนะครับเป็นฟังก์ชันไทยนะ เสียงก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผมก็จะมี บันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะผมการเดินสายก็จะเป็นสายถัก นะครับเนี่ยเป็นสายถักคือสวยมากดีไซน์สวยเลยไม่ต้องไปติดเพิ่มไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมดีมากๆนะตรงนี้แล้วก็สภาพเบาะอะไรต่างๆก็ค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างใหม่ ใหม่มากนะโหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ BM ก็จะเป็นการดีไซน์ที่เป็นมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนรุ่น โมเดลไหนมันก็จะออกแบบมาประมาณนี้ นะครับถ้าเป็นช่วงเดียวกันอย่าง G30 G20 G01 หรือแม้แต่ซีรีส์7ตัว G20 นะ G02 มันก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันหมดนะครับ เนี่ยก็จะมี controller มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮ คันเกียร์8 speed ของ ZF นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยโหมดการขับขี่ Sport Comfort Eco นะครับกันลื่นควบคุมเสถียรภาพนะครับ Park Sensor นะครับผม แต่ว่าคันนี้มันจะมีระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเพิ่มเข้ามาด้วยเพราะว่ามันเป็นรถ SUV แล้วก็เป็น X-Drive นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมก็จะมีให้ตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับ X3 ด้านหน้านะครับเราไปดูด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังของเขาเนี่ย ตัวเบาะนะครับผม คือเบาะเนี่ยสภาพสวยเอาเรื่องของสภาพก่อนสภาพสวยมากนะครับไม่มีรอยยับรอยขาดรอยแตกรายงานเลยแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือพนักพิงปรับไม่ได้นะครับพนักพิงเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับ เอนได้แล้วก็คือเขาจะฟิกไว้แบบนี้เลย ผมตัวใหญ่เวลานั่งเนี่ยฐานรองนั่งเล็ก นะครับเดี๋ยวนะมือผมไปบังใช่ไหม ฐานรองนั่งเล็กทำให้เวลาผมนั่งเนี่ยผมต้องชันขาขึ้น นะครับชันขาขึ้นแล้วก็พนักพิงเนี่ยมันไม่เหมาะกับสรีระผมเอาตรงๆนะฮะ มันไม่เหมาะกับสรีระผมมันเหมาะกับคนตัวเล็กมากกว่าเนาะคนตัวใหญ่สูง180นั่งหน้าดีกว่า นะครับสูง170 175เนี่ยนั่งหน้าดีกว่าแต่ถ้านั่งหลังก็นั่งได้แต่มันก็ไม่ได้สบายมากนะครับอันนี้บอกให้ฟังนะแล้วก็ในรุ่นที่ประกอบในประเทศเนี่ยก็จะมีนี่ฮะม่านด้านข้างเพิ่มเข้ามาตรงนี้ นะครับก็จะเป็นม่านบังแดดให้มีทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับผมการตกแต่งก็จะเหมือนด้านหน้าเลยเป็นสแตนเลสแล้วก็มีในส่วนของไฟ ambient นะครับอยู่ด้านบนนะครับผมสแตนเลสก็สวยนะครับทำเป็นลาย hexagon นะครับผม ดูใกล้ๆก็จะดูสวยมากๆเนาะ แล้วก็แอร์ด้านหลัง ก็สามารถปรับทิศทางได้แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับผมในส่วนของปุ่ม auto คือปุ่ม auto ของทิศทางลม นะครับทิศทางลมจะมีอยู่2แบบก็คือเป่าเข้าตัวกับเป่า ลงเท้าแล้วก็ทำงานคู่กันนะครับผมก็จะมีปุ่มทางด้านขวาไอ้เป่าลงเท้าเนี่ยลมแอร์จะออกตรงนี้นะฮะ ลมแอร์จะออกตรงท่อตรงนี้นะครับเห็นท่อนั้นไหมท่อดำนะครับผมแอร์ลมแอร์จะออกตรงนี้นะครับส่วนเป่าเข้าตัวก็คือออกตรงนี้ นะครับก็จะออก2ที่พร้อมกันเนาะถ้าเราเลือกที่มันออก2ทางเนาะประมาณนี้ในส่วนของภายใน นะครับภายในถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมเราไปดูเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์ของคันนี้เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ นี่ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับผม 2.0 ลิตรดีเซล Twin Power Turbo นะครับพละกำลังเนี่ยบอกเลยว่าหายห่วงแรงบิดมหาศาลอยู่แล้วนะครับผม 190 แรงม้านะฮะ คือใช้งานไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองเนี่ย BM ดีเซลเนี่ยมันออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับผมทั้งประหยัดทั้งดูแลง่ายทั้งทนทานนะครับผมจึงเป็นที่นิยมของ หลายๆท่านนะครับผม คือมันจะมีรุ่น plug-in ด้วยนะใน X3 โมเดลนี้เนี่ยมันจะมี plug-in hybrid ด้วยที่เอามาจำหน่ายแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมส่วนใหญ่แล้วดีเซลจะขายดีกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์โครงสร้างนะครับโครงสร้างคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักนะ ไม่มีชนหนักนะครับผม สวยมาก คันนี้นะ เรื่องของสภาพรถ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัดต่ออะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมอันนี้ผม confirm เลยว่าสวยจริง นะครับ สวยจริงๆนะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับผมแต่สิ่งที่ผมต้องพูดก่อนที่จะปิดคลิปนะครับก็คือ เจ้ารถคันนี้เนี่ยเขาเคยมีประวัติการซ่อมสีเคลมสีนะ แน่นอนว่ารถรุ่นใหม่ๆออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะหมดประกันเราเคลมสีกันอยู่แล้วไม่มีใครไม่อยากได้รถสวยถูกต้องว่ารถมีรอยนิดหน่อยก่อนประกันหมดชั้นหนึ่งแล้วก็ไปเคลมสีนะเคลมห้างอยู่แล้วซ่อมห้างนะครับไปเคลมสีมานะผมคันนี้ก็เคยมีการเก็บสีมานะไม่ใช่สีเดิมนะ มันจะมีการเก็บสีมามีการเก็บสีตรงประตูนิดหน่อยนะครับผมฝาท้ายนิดหน่อยอะไรประมาณนี้อันนี้บอกให้ฟังนะครับแต่ไม่มีชนหนักอันนี้เอาหัวผมกล้ารับประกันเลยนะครับผมว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BMW X3 โมเดล G01 CKD นะครับรุ่น xDrive 20D M Sport นะครับปี 2019 วิ่งมา 75,000 กิโลนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณมากจริงๆทุกกำลังใจในการรับชมทุกกำลังใจในการกดไลค์ทุกกำลังใจในการกดแชร์ผมขอน้อมรับขอขอบคุณจากใจนะตรงนี้นะครับและครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามเอาไว้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ